ฮัลโหล
ฮัลโหลอาจารย์ นมัสการครับอาจารย์
เจริญพร
ครับผมเป็นจังไหนงวดวันหนึ่งไทบ้านไทซองเพิ่นถึงน้ำหลายบ่58คือมาจังคักแน่แต่58น่ะ
ถูกกัน เยอะอยู่แต่ชาวบ้านก็ถูกครึ่งนึงไม่ถูกครึ่งนึงของหมู่บ้าน80 หลังคาเรือน
ถูกเครื่องนึงเข้าใจเครื่องเดียวบ่ครับอาจารย์ครับ หรือจังไหนก่อน
แมนติดใจครึ่ง
โอ้โอ้
ติดใจเคิง
ครับผม จังว่าโอ้ยเลขออกมาเลขอาจารย์เขาอีหลีเพิ่นสิได้เฮ็ดได้สร้างนำอยู่ดอกที่บาดนี้ซั่นดอก ผมว่า
การรู้สึกดีการรู้สึกว่าความหวังของหลวงปู่นี่ก็เป็นจริงขึ้นมาเกิดความสุขอยู่ดอกได้ยินข่าว
ครับ ครับผม
เพิ่นประกาศออกมา
ครับผม
เราบัดนี้เฮาหลวงปู่พยายามสิติดต่อแต่ว่าวังหันบ่ทันได้บอกสู่ฟังอยู่เนาะเรื่องฝันเรื่องนิมิตมันมาทบกันกับ8หาว่าไปซื้อแว่นตาเขาถามว่า สิซื้อบ่ล่ะว่าซั่นมันแพงเด้ซื้อได้บ่ว่าซั่นหลวงปู่ฝันนั่นน่ะไปเป็นพระไปร้านขายแว่นตาแว่นตาที่ใส่อยู่นี่มันห้างว่าซั่นในฝันนั่นอันนี้เท้าความ
ครับ ครับ
บ่ได้ย้ำโค้งสุดท้ายเพราะว่าเลขก็บ่เปลี่ยนดอกเพราะเจ้าว่า 58,000 เด้ว่าซั่นหลวงปู่จกเงินออกมาแล้วนับว่างหน้าเขาเตยเขาเลยแม่นแล้วบาดนี้ว่าซั่นแต่มาโต8 5 58พอดีมันเป็นวงกลมไว้มันบ่
ครับ
เอาล่ะเลขออกมา58ลางโอ้บ่ฟังเลขบนเลยบาดนี้
ครับแม่นแล้วบาดนี้ที่บ่ปู่
บ่ฟังเลขบนเลยแม่นแล้วแม่นคัก <laughs> เอาบาดนี้นี่ ทางเฮาทางช่องแอดมินของเฮาทุกช่องบ่ว่าสิเป็นบุญ
ครับ
ผ้า
บุญพารวย
บุญนำโชคบุญผ้ารวย
บุญนำโชค ครับใจบุญ
บ่
ใจบุญพาโชคค่ะ
การหาผิดก็ขออภัยเด้อ
ครับ
ครับ
บางครั้ง
ครับบ่เป็น
ครับครับ
บางเที่ยมันหลงลืม
หยังครับอาจารย์ ครับ
<laughs>
คำภาพาโชค
งวดนี้นี่หลวงปู่อยากจะปล่อยว่าสิปล่อยเลขล่างไปก่อน
พิมพ์พาโชค
จังสิไปเอาเลขบนมาซั่นคืออดบ่อยู่ดอกปล่อยออกไปมันเบิดจ้ะมันจังสิบ่หนักแบกไว้มันสิหนัก
เอาตอนนี้ปู่ได้แล้วได้บนได้ล่างเรียบร้อยเบิดแล้วแม่นบ่ปู่
ครับ
เสร็จเรียบร้อยเป็นแพทเทิร์นของหลวงปู่เองแล้วก็ ต่าง ครูบาอาจารย์เพิ่นก็จะมีสูตรตำรับของครูบาอาจารย์เพิ่นอาจจะเป็นเลขตัวเดียวกันก็อาจจะมีเพราะฉะนั้นก็ต้อง ก็เลยสิขอปล่อยเบิดเลยทีเดียวจังไปย้ำโค้งสุดท้ายส่วนตัวเลขที่มักตัวใดแน่
ครับผม
วงกลมตัวใดหรือว่าขีดเส้นใต้ก็จังว่ากันอีกทีนึงเนาะ
ครับผมครับครับครับโอ้ดีดีจังซั่นนะครับ
ครับ
เอาเทียเดียวเลยเป็นการป้องกันพวก เป็นการป้องกัน โดย กว้างๆไว้
ครับผม
เพราะบางคนความคิดมันคนเฮามัน
ป้องกันสยางล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
ต่างกันเด้
ครับ มัน
เริ่มเลย
ครับผม
บน
เริ่มบนเนาะอาจารย์เนาะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในด้านตัวเลขเด้อสำหรับผู้ที่มักหรือว่าบ่มักก็ดี
ครับผม
วิ่งตัวเดียว0
วิ่งศูนย์ตัวเดียวบนเนาะอาจารย์เนาะ
โคโลเลย
ครับเฮ็ดกลมๆน้ำบ่ศูนย์น่ะ
ทีนี้
เฮ็ดวงกลมไว้พร้อม
เลข 3ตัว จะมี2หางเด้องวดนี้เด้อ
ครับปู
บางที่มันบ่ตายตัวที่อาจจะมีมา2หางอันเลขล่างอาจจะมีมา3คู่3หาง4หางแต่บ่เกิน4เลขล่างเลข2ตัวนี่นะ
ครับ
ทีนี้เอามาบอกเรื่องเลขนี่เลขบนกันก่อน
ครับผม
จับคู่3ตัวได้3ตัวได้2หางหางแรกก็301
301
ต่อมาก็507
507ครับ
โอเคเป็นทั้งหมดเลยเป็นทั้งโต๊ดทั้ง6กับอะไรก็ว่ากันไป2ตัวก็เอาไปทำนานนี่ละล่ะญาติโยมก็ดี
ครับผม ครับผม
บาทนี้ มาเลขล่างเนี่ยพระเอกเลยรู้สึกว่าจะมีความชำนาญทาง เลขล่าง
เลขล่างเป็นกรณีพิเศษ
โดยเฉพาะเลขวิ่งบางหันกับปรากฏ
ครับผม
ส่วนเลข4ตัวนั่นก็ให้ผ่านไป4 ตัวที่ว่าถึงนี้10ก่อนงวดก่อนที่ออกมาเมื่อกี้ที่บอกว่าถึงเดี๋ยวมาเอาเลขสูตรคำนวณ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ล้วนๆเลยงวดนี้นะ
ครับ
วิ่งล่างตัวเดียว บดขออนุญาต
ครับ
บ่ย่านอันพระเยซูทองสุขให้ดอก3,000,000%
โอ้ครับ
ครับผมครับครับ เอาสาม
วิ่ง 3
ครับวิ่ง3 3 ล้านเปอร์เซ็นต์
แอน3ตัวเดียว ไม่เกี่ยวกับนัด
ครับ
ผู้ใดมัก มอหรือว่ามัก เลขตัวอื่นที่มาประกบกับ3กาจัดไปหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านใดจะยินจายาหรือว่าข่าวเพิ่นว่าเพิ่นวิ่งแม่นๆก็ลองมาจัดไปเบิ่งดูกับ 3ของหลวงปู่นี่แ
ครับผม
ครับปู
ต่หลวงปู่
มีหลักบ่หลวงปู่มีหลักบ่อาจารย์
เอา อันใดก็
มีหลักบ่ครับสามนี่ต้องอยู่ด้วยหรืออยู่10บ่ครับ
อันนี้ไม่ขอปักหลักเด้อเมื่อกี้หลวงปู่ ได้ คาดคะเนไว้ว่า8มันน่าจะมาหลักสิบแม่นบ่แต่มันออกตัวกลับนั่นเด้แอด
ครับ
เพื่อป้องกันความเสียหายของหลวงปู่เอง
โอ้ ครับผม
แต่ว่าความจริงใจความปรารถนาดีก็ขอให้อยู่ในช่องเฮาไปแบบนี้ล่ะ
ครับผม
ครับปู
ขอให้ติด3ไว้โลดขอให้ติด3เอาเป็นว่าวิ่ง
ครับผม ครับ
3นะ บัดนี้เลข2ตัวมันจะมีด้วยกันทั้งหมด4หาง
สี่หาง
หางแรกก็คือ03
03
ทำไมไม่เอา30บ่ได้ปฏิเสธว่า30มันสิบ่มาแต่ว่าเปิดสถิติโดยมากมันมา03
โอ้ มาอ้างอิงด้วยสถิติอีกที่หนึ่ง
แม่น
ครับผมครับ
ที่นี่ต่อมา เลขหางที่2เลข2ตัว
ครับ
35
35
ถูกต้อง 35มี3ไม่มีอะไรมากมี3มี5ที่พิมพ์ว่าได้เลย3กับ 5 <laughs> เอาต้องเอาประกบกันไว้
ครับ ครับ ครับผม
ต่อมาก็เป็น38ย้ำอีกแล้ว38 83งวดวังหันก็ได้
ครับผมครับ
บ่ทิมอีกละอีกก็ได้
บ่ทิม
38
ครับ
ปิดท้ายด้วยตัวคนที่ส่วนมากอาจจะ นึกไม่ถึง
ครับผม
31
ครับ31
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแอดเจ้าสังเกตบอ
โอ้
ว่าเลขบนหางหนึ่งนั่นมัน301มันบัก
ครับ
ครับผม
<laughs> มันก็คือกันมันมีสิทธิ์
ครับ
ไปได้เด้
โอ้ยเปลี่ยนไปได้สุอย่างเนาะอาจารย์
แม่นอยู่ จังว่าโอ้เสียดายบ่ได้เว้าเรื่องนิมิตให้ฟังงวดผ่านมาแต่ก็ถือว่าตัวเลขมันบ่เปลี่ยนนี่นะก็เลยบ่ได้มีโค้งสุดท้ายหยังดอก
ครับผม โอ้ครับ
อันนี้ ก็คิดว่าคงสิมีโค้งสุดท้าย คันว่าจันก็สิบ่ขอโค้งก็ได้
ครับโค้งอยู่อาจารย์โค้งอยู่
การันตีไว้หม้องนี้แหละส่วนเลขที่หลวงปู่มักน่ะนะถามว่าหลวงปู่มักตัวใดเลข ทั้งเบิดนี่เลขสูตรคำนวณ
ครับ
มักตัวไหนครับปู
ถามว่า
ส่วนตัวมักตัวใด
ส่วนตัวผู้นะมักตัวใดเลขที่ไอ้เฮ็ดไว้นี่ครับ
ส่วน
เลขไอ้
ผม
ส่วนเลขวิ่งบ่มักตัวใดแม่นบ่
มักบนหรือล่างซะก่อน
เอาล่างไปก่อนฟันธงไปเลย3
โอ้ฟันธงล่างไปเลย3
31
ก็
3 ล้านเปอร์เซ็นต์
ได้เว้าไว้ว่า 3 ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
3แน่นอนมาแท้
ตัวเน้นเนี่ยปะนี่อาจารย์
ตัวเน้น เอาไปสั่งจองลอตเตอรี่ไปก่อนเลยนี่ที่มัก
ครับ
ข้างขวากับเงินข้างซ้ายกับทองไหม
ครับผม
สองคู่ได้สองคู่03
ครับ ครับ03ครับปู
38
ครับ
03กับ 38ครับ
โอ้03กับ38โอ้สวยงามตามท้องเรื่องอบอวนว่ามันสวนกุหลาบ
สั่งจองได้เลย
ครับ
บ่ต้องไปซีเรียสกับเลขอันบัด
ครับ
สั่งก่อนได้ก่อน
จะมาผมว่าห้วย เลขออกมา58ปั๊บผมเกิดพ่ออาจารย์ห้วย เลขอาจารย์เข้าแล้วบัดนี้มาจะใส่เนาะอาจารย์เนี่ยมางวดเดียวมาเมือดมาอย่างไรมาเข่าวันมาแต่กองสลากบ่เนาะผมว่า
ซุ่มเงียบเนาะ
ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวอีหลีตัวนี้
หรือที่ถือ ว่าฟุกกับ การยอมรับได้อยู่ดอก ถือว่าฟุกก็ดีว่ามันก็บ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าเนาะ
ครับ แม่นครับผม
<laughs> แต่ว่าก็หาเจริญพรญาติโยมผู้เป็น
ตัวอย่างมีโอกาสเป็นไปได้คือว่าล่ะ
FC ของหลวงปู่ก็ดีของทางช่องแอดมินเฮาก็ดี
ครับผม
อย่าลืมเด้อล่ะที่ปู่เว้าไว้ผู้ใดมีความโชคดีอย่าตั๋วปู่เด้อพิมพ์สาธุมาเท่านั้นล่ะบ่ได้เสียเงินเสียคำดอก
ครับผม
<laughs> กดไลค์กดแชร์ออกไปคันหาจังใดคันหางวดนี้มันเป็นคือจังใจคิดไว้ก็เป็นอันว่าบุญบังเกิดอีกคือเก่าคันหามันบางครั้งบางที่มันผิดพลาดไปก็ขอบอกตรงๆนั่นล่ะก็ถือว่าปู่ก็ยังพอมีความดีความชอบเหลืออยู่งวดว่าหันกันจะเฝ้าขับไล่ใส่ทรงกันเด้อ
ครับผม ครับผม
ครับปู
ครับผม บัดนี้เปลี่ยนสีเด้อปูเด้อ บัดนี้เปลี่ยนสีในส่วนเลข3ตัวเนี่ย ปูขึ้นมากตัวใดขันสิมาตัดเป็น2ตัวเนี่ยเพื่อที่ให้ลงทุนง่ายขึ้นเพื่อที่ให้ไปวิเคราะห์ง่ายขึ้นนี่รบกวนปูตัด2ตัวให้ในส่วน เลข3ตัวบนนะปู
สามตัวบนสองหางตัดมาสองตัวบ่
ตัดมา2ตัวเลยปูตัดสิตัดลักษณะใด นะ
เอาเข่งเข่งเอาเข่งเข่ง
เข่งๆ เอาย่านน้ำก็ได้ยัก2ตัวเข่งน้ำยัก2ตัวก็ได้ ครับ
คันตันที่เอาหางนี่เลย
ครับ
ที่เอาหาง507เนี่ย
507
05 0507
05
050จวดจ้ะ
2ตัวจับคู่05กับ07
แมน
05กับ 07ครับ
เน้ นท่อกัน
เน้นท่อกัน
เน้นท่อกัน
ครับผม เน้นท่อกันให้ ว่ามีตัวใดเป็นน้องเป็นไอ้
แมน คือหมายความว่า507นี่เป็น ตัวเต็ง
ครับผม
301นี้เป็นตัวรอง
ครับ
เป็นตัวรอง
301นี้เป็นตัวรองครับผม
แมน คือว่า ได้จับคือเก่าได้บ่ายคือเก่าหลังเงินค่ำ
งวดสีฮอดนี่เนาะปูเนาะ
แมนแต่ว่าหากจักที่เป็นบุญเป็นลางต่อละ
ครับ เอาอันนี้กับว่า
มั่นใจท่อกันเลยความมั่นใจนะที่จะออกมาเพื่อเจ้าของ
ครับผม เอาแต่งวดบางนึงก็ยังเน้น85ล่างตัวเดียวในสันปู
ครับ
เนี่ย
วันนี้มันเน้น 03 กับ
งวดนี้ก็สิเป็นไปบ่ได้อยู่บ่ก็ลองเบิ่งเนาะ
38 แต่ว่าหลวงปู่ก็เป็น FC ผู้หนึ่งติดตามอยู่มาอยู่ตลอดของแอด
ครับผม
ทุกช่องนั่นแหละบ่ว่าที่เป็นบุญพารวยบุญนะ
ขอบคุณหลายๆครับ
บุญนำโชคยังก็ว่ากันไป
ครับ
ขออภัย เลขพญานาคกับบ่คอยเด้ขลังขนาดในเลขพญานาคนี่ก็ดี
ครับผม ครับผม
ยอมรับ
ครับผม
ติดตามอยู่ติดตามทุกคลิปนั่นแหละ
ครับผม
มาที่นี่ สุดท้ายนี่ หลวงปู่นี่สิบ่ขอใส่เวลานานเพราะว่ามันยังสิมีโค้งสุดท้ายเนาะแม่นบ่
ครับ ครับผม
ขอมีโค้งสุดท้ายจักไฟนึงเถอะที่พลาดบ่ได้บอกความฝันสู่ฟัง
ครับผม
<laughs> ฝันว่าไปซื้อแว่นตาใหม่58,000เขาคือจังคล้ายๆเขาเว้าว่าเฮาสิบ่มีปัญญาซื้อแม่นในฝันแม่ดูถูกเฮาอะนะ
ครับผมครับ ครับ
อาจารย์ตอบว่าเลขตัวเดียวบ่ได้เปลี่ยน ขอให้ญาติโยม FC ทุกผู้ทุกคนบ่ว่าสิเป็นรุ่นเล่าข้าวลูกข้าวน้อง ทุกๆรุ่นพ่อและแม่ปู่ย่าตายายก็ดีเนาะ จงใช้วิจารณญาณในเลขของหลวงปู่ ชุ่มเงียบเมืองหนองบัวนี่ก็ดี บ่มีความ ตั้งใจที่มาหลอกลวงหยังดอก
ครับ
คิดว่าเนาะก็อยากให้มีโชคมีลาภจังได้มาทางแอดเพิ่นติดต่อเพิ่นมาทุกงวดนั่นล่ะนี่งวดนี้เป็นงวดครั้งที่สอง
ครับผม
จังใดก็อย่าลืมนะได้ยินเรื่องราวข่าวสารนี้แล้วก็ ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่ง
ครับผม
นะจังใดก็ได้มันเป็นบุญพลาเก่านะ
ครับผม
คนพบผู้หล่นเฮียอยู่นำทางเม็ดเพชรเก็บเพชรเก็บพลอยนำทางเคยเฮ็ดบุญร่วมกันวาสนามี
ครับผม
เคยช่วยเหลือกันตั้งแต่ อดีตชาติว่าเถาะ
ครับผมชาติปางก่อน
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ จงมีความโชคดีบังเกิดใน การเสี่ยงทายเสี่ยงโชคที่สิมาฮอดไปไว้ภายในวันที่2 พฤษภาคม 65 นี้เนาะ
ครับผม
ครับปู
รวมทั้งของแอดมินทุกๆช่องนี่ล่ะ ให้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรง
ครับ
อันตรายอย่าได้มากำไก่มี อายุวรรณะสุขะโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา
สาธุ